จุดนี้จะเป็นบนยอดเขาภูปอนะคะ เป็นจุดที่สูงสุด จะมีป้ายบอกเป็นระยะว่าไปถ้ำพระถ้ำลอด ทางเดินจะเป็นทางเดินเล็กๆเป็นทางเท้า แล้วก็มีต้นไม้ ถ้ามาเดินหน้าหนาวก็จะสวยค่ะ แต่นี่เรามาหน้าร้อน ก็ได้รับวิตามินอีแบบฉ่ำๆ แล้วก็มีต้นไม้แห้งๆ เป็นเพื่อน ก็ข้อดีของการเดินหน้าร้อนเดินตากแดดคือไม่มีแมลง ก็ยังมีร่องรอยการ การเผาป่าเผาวัชพืชนะคะ แสดงว่ามีไฟไหม้ หรือไม่ก็เป็นการเผาวัชพืชด้านบนนะคะ นี่ค่ะบริเวณทางเดินไปถ้ำลอด เป็นอันซีนของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่คนส่วนใหญ่จะมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าจากทางเดินจากข้างล่างเขาขึ้นมาข้างบนก็ชันพอสมควรนะคะ ถ้าตั้งจิตดีๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก็สามารถเดินมาถึงข้างบนยอดภูปอได้ค่ะ เป็นสถานที่สัปปายะแล้วก็สงบไม่น่ากลัวนะคะ สามารถขึ้นมาเดินจงกรมเดินปฏิบัติธรรมเจริญสตินั่งสมาธิอานาอาปานสติได้นะคะ แม้ว่าแดดจะร้อน แต่ก็เย็นนะคะ มีลมพัดมาเรื่อยๆ มีลมพัดมาเลย ก็ไม่ไม่น่ากลัวค่ะ แต่เวลาเราเดินก็ระวังนิดหนึ่งนะคะก็จะทางจะไม่ได้เรียบ เพราะว่าเราอยู่บนเขานะทางเดินก็จะถึง อันนี้ทางเดินไปถ้ำก็จะเป็นทางทางลาดแล้วนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ